สวัสดีคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาทำการอธิบายนะครับวิธีการติดตาม Copy Trading ของ Interstellar นะครับสิ่งแรกที่นักลงทุนทุกคนจะต้องมีนั้นก็คือบัญชีการซื้อขายแบบทั่วไปของ Interstellar ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนักลงทุนเวลาที่เราเข้ามาสู่ที่หน้าเว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะอันนี้สมมุติเวลาที่เราล็อกอินเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับเราก็จะเจอภาพตัวอย่างนะครับเป็นหน้าแดชบอร์ดมีบัญชีเทรดของเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำก็คือ การกดเข้าไปที่หัวข้อ Copy Trade แบบนี้นี่อยู่บริเวณด้านข้างทุกคนเห็นไหม เรากดหัวข้อ Copy Trade ก่อน เมื่อเรากดหัวข้อ Copy Trade ปุ๊บนะครับ ระบบเนี่ย เขาจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาหลังจากนั้นเรา เป็นคนติดตาม Master เราต้องกดลงทะเบียนเป็นผู้ติดตามก่อนครับ เมื่อเรากดคลิกลงทะเบียนเป็นผู้ติดตามปุ๊บเขาจะมีให้เราได้เลือกเซิร์ฟเวอร์ซึ่งผมจะแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นนะครับ MT4 Live 2 นะ MT4 Live 2 ครับมันจะได้เหมือนกันกับของผมครับเราจะไม่ได้ใช้ MT5 เนื่องจากว่า Interstellar นะครับของอาจารย์บางท่านอันนี้ต้องบอกก่อนครับ คือมันจะแล้วแต่อาจารย์แต่ละคนว่าเขาจะเลือกอะไรอาจารย์บางคนก็เลือก MT5 ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเขียนกำกับไว้ให้อย่างเช่นโค้ชบางคนใช้ MT5 นักลงทุนก็ต้องเลือกนะครับลงทะเบียนการติดตามโดยใช้แบบ MT5 นะ แต่ถ้าอย่างของผมเนี่ยเราใช้เป็น MT4 Live 2 ก็ต้องเลือกเป็น MT4 Live 2 ครับ บัญชีการซื้อขายนักลงทุนก็ดูเลยว่านักลงทุนมีบัญชีเลขพอร์ตเนี่ยที่เราสมัครไปจากหน้าแดชบอร์ดเมื่อสักครู่นี้แหละ หมายเลขพอร์ตคืออะไรก็เอามาใส่ ยกตัวอย่างเช่นตัวเลขนะครับ1 2 3 4 5 6อันนี้คือเลขบัญชีเทรดของเรา อ้าวแล้วรหัสผ่านเราจากไหนฮะคุณ ก็เวลาที่นักลงทุนเปิดบัญชีกับ Interstellar เสร็จใช่ไหมครับมันก็จะมีข้อความส่งไปยังอีเมลของเราในนั้นเนี่ยจะมีทั้งเลขพอร์ต มีรหัสผ่านเราด้วยครับเราก็ไปเอารหัสผ่านมาใส่ได้เลย ผู้ให้บริการนะครับเราก็เลือกเลยพิมพ์ชื่อ อย่างของผมเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างซึ่งผมก็จะเขียนไว้ให้แล้วอย่างของผมนั้นมีชื่อว่าซูเปอร์โกนี่ครับ เราลองพิมพ์ค้นหาชื่อว่ามีไหมนี่ มันก็จะมีชื่อขึ้นให้นะครับหลังจากนั้นคุณก็ติ๊กเลยเงื่อนไขการให้บริการเนี่ยเขาจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงแน่นอนครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเสี่ยงอะไรเสี่ยงที่จะได้กำไรเสี่ยงที่จะได้กับการขาดทุนดังนั้นถ้าเรารับความเสี่ยงได้เราถึงจะสามารถติดตามเขาได้นะครับ ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้ เราอย่าไปกดติดตามใครนะนักทุนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในอนาคตเพราะอะไรมันไม่มีใครที่จะกำไรแบบ 100% ครับวันนี้กำไรวันต่อไปต้องขาดทุนการลงทุนเดี๋ยวเป็นการลงทุนในระยะยาวดังนั้นเราจะต้องเข้าใจถึงพื้นฐานความเสี่ยงตรงนี้ก่อนนะครับ อธิบายเสริมเพิ่มเติมครับว่า กลยุทธ์การเทรดของผมนั้นแต่ละตัวต่างกันอย่างไร เราจะใช้ MT4 Live 2 ทั้งหมดเลย ตัว Copy Trade ของ Interstellar ของผมนั้นนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 บัญชี บัญชีเทรดทอง บัญชีเทรดดัชนีหุ้น บัญชีเทรดน้ำมัน นักลงทุนก็ต้องเลือกครับ ถ้าเป็นเทรดทองของคูเปานะครับก็คือ Super Gold ตัวนี้ ถ้าเป็นเทรด น้ำมันก็คือ Super Oil และถ้าเกิดว่าเป็นเทรดดัชนี US 100 ก็เป็น Super US 100 ก็ต้องลองพิมพ์แล้วก็ค้นหากันดูครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากจะติดตามก็ลองกดลงทะเบียนดู เมื่อกดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นไปให้นะครับเพื่อทำการตรวจสอบสถานะต่างๆ เท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังงงหรือสับสนตรงไหนอีกนะครับ มันก็จะมีตัวลิงก์นะครับเป็นไฟล์ PDF ที่ผมส่งให้กับนักทุนสามารถเปิดดูได้ ตัวนั้นจะเป็นคู่มือการใช้งานการเข้าติดตามนะครับ ตัวของ Copy Trade กับทาง Interstellar เขาหรือถ้านักทุนงงสับสนก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยครับ แต่อย่าลืมนะดูตรงนี้ด้วย คือโค้ชแต่ละท่านนะอย่างของผมเองเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า Copy Trade ทั้ง 3 ตัวนั้น ผม ใช้ EA Trade ทั้งหมดเลย และต้องใช้กับ Interstellar เท่านั้นเลย เพราะว่าอะไรเขาให้ใช้บัญชีแบบเซนได้ พอมาใช้บัญชีเซนเนี่ยเราจะเทรดออก lot size ต่ำกว่า 0.01 ที่นักทุนเทรดแบบธรรมดาอีกครับ ดังนั้นมันจะมีความปลอดภัยค่อนข้างมาก แล้ว EA ที่ผมนำมาใช้ในการเทรดนักทุนไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะเปิดชนทุกสิ่งทุกอย่างตลอด 24 ชั่วโมงไม่ครับ ถ้าวันไหนดูแล้วกราฟมันมีความเสี่ยงมากเกินไปนั้น ผมจะไม่ทำการเปิดระบบเลยนะ ผมจะปิดระบบเลยครับ ก็คือวันนั้นไม่ต้องเทรดก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วไม่ปลอดภัย ปลอดภัยตอนไหนค่อยเทรด เพราะฉะนั้น EA ที่ผมใช้เราเรียกว่า EA แบบ Semi Auto คือมีคนกำกับด้วยครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้ระบบทำงานอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเข้ามาใช้บริการดูครับ และอย่าลืมนะครับ ค่าส่วนแบ่งผลกำไรคือ 30%ผมทำกำไรให้นักทุนได้ 10 เหรียญ นักทุนได้ 7 เหรียญ ผมได้ 3 เหรียญ รับตรงนี้ได้ไหม ถ้ารับตรงนี้ได้กดติดตามเลยครับ ส่วนยอดการติดตามขั้นต่ำคือ 500 US ดอลลาร์ครับนักทุนครับ เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตนะ เราก็จะฝากเอาไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แต่ก็ไม่แน่นะ ในอนาคตผมอาจจะลดในส่วนของตัว ตรงนี้ลงก็ได้ ถ้าเกิดว่าในคลิปนะครับ หรือเวลาที่นักทุนไปทำจริงๆเนี่ยเห็นว่าตัวเลข USC ตัวนี้มันเปลี่ยนไปอาจจะเหลือ 300 อาจจะเหลือ 200 ก็ติดตามขั้นต่ำตามนั้นได้เลย แล้วถ้าเกิดนักทุนเห็นเงินทุนเท่าไหร่ อยากจะให้ออกหลอดเพิ่มขึ้น 2 เท่า 3 เท่าก็ต้องเบิ้ลเงินทุนตามจำนวนกันไปนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากเลยครับทุกคนครับ สวัสดีครับ